สวัสดีครับจุด เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของโม salah หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่มีการต่อสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห โลกของหงส์แดงที่สดใสทันทีนะฮะเพราะว่านี่คือสิ่งที่แฟนเดอะค็อปรอคอย การแหวกม่านประเพณีของหงส์แดงครั้งนี้ในการยอมจ่ายค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์มากถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ บอกอะไรกับพวกเราบ้าง เดี๋ยวอีกาจะเล่าให้ฟังนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆแบบนี้ช่วยกัน support Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ข้อแรกครับ The best decision ever ครับนี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุด ของทั้งฝั่งหงส์และฝั่งโม สิบแปด เดือนของการเจรจาครับแล้วก็ได้ข้อสรุปจบที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อวีคสัญญาตอนนี้กลายเป็น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับไปจบที่ตรงนั้น การเจรจาของโม salah กับหงส์แดงไม่มีความซับซ้อนไม่มีความลับใดๆต่อกัน ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเลขของเงินเท่านั้น มันยังไม่ตรงตามจุด ที่ลงตัวทั้งสองฝั่งมองไม่ตรงกันครับ ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนคงทราบว่า salah ต้องการอะไรเขายื่นข้อเรียกร้องของตัวเองไปให้กับทางฝั่งลิเวอร์พูลหมดแล้ว แล้วข้อเรียกร้องของเขาเขาก็ยืนยันมันไม่ได้เป็นข้อเสนอหรือว่าเงื่อนไขอะไรที่มันบ้าคลั่งโอเวอร์มากเกินไปอะไรขนาดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่สุดท้ายแล้ว ลงตัวดีลกันได้เจนคล็อป happy มากเขาบอกว่าการต่อสัญญาของโมนั้นเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของสโมสรในตลาดรอบนี้รวมไปถึง ดีที่สุดของทางฝั่งโม salah นะครับอยู่ด้วยกันอีก สาม ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวสถานการณ์ของโม salah ไม่แน่นอนมีข่าวลือต่างๆมากมายฟอร์มการเล่นของเขามีบางช่วงที่หายไปแม้ว่าซีซั่นที่แล้วจะทำไปมากถึง สามสิบเอ็ด ประตูแต่ความคาดหวังของแฟนเดอะค็อปที่มีต่อตัวของ salah นั้นมันก็สูงในทุกๆปีครับ อย่างไรก็ตามนี่ถือว่าเป็นการจบดีลที่สวยงาม ข้อที่สองครับ หงส์แดงบูชาโม salah ไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้เหมือนกันหลังจากการเซ็นสัญญาฉบับก่อนหน้านี้ที่ทำเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับเข้าสู่ในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบส สองพันยี่สิบสาม มีการปรับปรุงข้อเสนอ แล้วก็ สาม ปีถัดจากนี้ สัญญาของ salah จะมีมูลค่าประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ โดยจะรับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์อย่างที่ทุกคนทราบกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สื่อหลายสำนักมองไปในทิศทางตรงกันว่า นอกเหนือจากค่าแรงค่าเหนื่อยที่ได้รับต่อสัปดาห์ต่อเดือนแล้ว โม salah กับ liverpool นะครับยังมีการตกลงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ อีกเล็กๆน้อยๆ นั่นก็คือเรื่องของเงินที่เพิ่มเติมจากค่าเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงประตูได้ในแต่ละลูก salah ต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอสซิสต์ การทำแต่ละลูก salah ก็ต้องได้เช่นกัน แต่มันไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงครับ แต่สื่ออังกฤษหลายสำนักยืนยันตรงกันว่า ค่าเหนื่อยของ salah มันจะไม่ได้แค่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ ตัวเลขมันสามารถขยับไปที่ประมาณเกือบๆ สี่แสน ตามที่ตัวเองต้องการได้ เพียงแต่ ผลงานคุณก็ต้องมาด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ต้องถือได้ว่า salah เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าแรงสูงที่สุด ของพรีเมียร์ลีก เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นสองรองใคร ไม่ต้องอายซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่ได้รับค่าแรงสูงมากๆครับ ข้อที่สามนะครับ บอร์ดบริหารชุดนี้มีความมั่นใจในศักยภาพในร่างกายของบังโมเป็นอย่างมาก ตลอด ห้า ซีซั่นที่ผ่านมาของโม salah กับหงส์แดงครับ บ่งบอกอะไร บ่งบอกในเรื่องของความเป็นมืออาชีพ มาตรฐานการเล่น มันก็ไม่แปลกนะครับที่โม salah ก้าวจากนักเตะระดับธรรมดาเข้าสู่การเป็นแข้งระดับตำนานของสโมสร และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกครับ เป็นผู้ที่มีความเอกอุในเรื่องของการยิงประตู เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเอาชนะตัวประกบในพื้นที่แคบๆ และสามารถยิงประตูก็ได้ในทุกรูปแบบทุกพื้นที่ของสนาม และรวมไปถึงการแอสซิสต์ให้เพื่อน เข้าทำในเวลาที่เขาไม่มีโอกาสในการยิงประตูครับ และที่สำคัญนะครับในแง่ของความฟิต การรักษาดูแลสภาพร่างกายนั้นโม salah เป็นระดับต้นๆเลยฮะ ไม่ไปสองรองใครในโลกนี้ด้วยนะฮะ เขาทำงานหนักเขาฟิตตัวเองอยู่ตลอด เขารักษาวินัยในตัวเอง กินดีอยู่ดี ไม่ค่อยเที่ยวปาร์ตี้ ยืนระยะได้อยู่ตลอดทั้งเกม และบวกกับทักษะความสามารถที่มันสูงส่งของเขาอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้มาตรฐานการเล่นของ salah นั้น ยังคงพีค พีค พีคในแต่ละซีซั่นครับ ตรงเนี้ยฮะคือจุดที่บอร์ดบริหาร ยอมจ่ายในตัวเลข สามแสนห้าหมื่น ปอนด์บวกบวกครับ และข้อที่สี่ครับ เรื่องของใจ ใจของ salah อยู่ที่หงแดง แตกต่างไปจากซาดิโอมาเน่ที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะไม่อยู่กับหงส์ ไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิก ที่ผ่านมานะครับโม salah ประกาศจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด ว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี่คือการประกาศที่หลุดออกมาก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลนะครับจะชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทางด้านของเรอัลมาดริดเรียกได้ว่ายุติข่าวลือทุกอย่างเลย และหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับสโมสรว่าตัดสินใจอย่างไร คือ salah มั่นใจว่าจะดูแลตัวเองดีพอ โดยจะใช้ผลงานจากซีซั่นที่ถึงนี้เป็นตัวตัดสินว่าเขาดีพอที่จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ ยอมเสี่ยงกับการที่ต้องย้ายแบบไม่มีค่าตัว ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ได้เห็นว่าใจของโม salah นั้นปักหลักอยู่ที่หงแดง ต้องการอยู่ต่อไป แต่ลิเวอร์พูลเองก็ใช้อำนาจตรงนี้ในการต่อรองเช่นกัน หากคุณมั่นใจว่าดีจริง หากคุณมั่นใจว่าคุณจะไปต่อได้แบบยาวๆเนี่ย เอาปะ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อวีค แล้วก็บวกขึ้นไปอีก ถ้าหากว่าคุณยิงประตูได้คุณแอสซิสต์ได้สุดท้ายแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็ลงตัว win-win ทั้งคู่ มันแตกต่างไปจากสถานการณ์ของซาดิโอมาเน่ที่เขาเองก็ ยึดมั่น ในสิ่งที่เขาคิด เขาคิดว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแล้ว เพราะเขาได้มาหมด ไปอยู่กับบาเยิร์น แล้วก็ได้ค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากกว่าเดิม ตรงนี้มันคนละเรื่องกัน ข้อที่ห้าครับ หงแดง จะล่าโทรฟี่ได้เยอะขึ้น อย่างที่ผมบอกไปครับว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในตลาดหน้าร้อนนี้ของหงแดงนะครับ เจนคล็อป happy ทีมงาน happy แฟนบอลโคตร happy โม salah ก็รู้สึกดีมากๆ กับการที่ทุกอย่างมันลงตัวปลดล็อกเรียบร้อย นั่นหมายความว่าโม salah จะมีเวลาในการโฟกัสกับเนื้องานของตัวเอง ไม่ต้องไปกังวล หรือว่าแบ่งสมาธิคิดถึงเรื่องของอนาคต คือคิดแต่ ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับอย่างเดียว และหลังจากนี้เขาก็จะพยายามอย่างสุดชีวิตในการที่จะเก็บเกี่ยวในเรื่องของความสำเร็จ ในซีซั่นที่แล้วเขาพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์บอลถ้วยสองรายการ และก็พลาดไปสองรายการเมเจอร์ นั่นคือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ชปล ตรงนี้คือความกระเฮี้ยนกระหือรือส่วนตัว ว่า salah ต้องการสองสิ่งนี้ในซีซั่นที่จะถึงนี้ ประกอบกับก่อนหน้านั้นเขาพลาดในการคว้าแชมป์แอฟริกันออฟเนชั่นรวมไปถึงการไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปเล่นในฟุตบอลโลก สองพั พันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ตรงนี้แหละครับ มันคือการเติมแรงกระตุ้นส่วนตัวของโม salah ว่าในซีซั่นที่ถึงเนี้ยทุกรายการที่เขาลงเล่นเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดเลย ในการที่จะพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้ และนั่นคือเรื่องดี นั่นเป็นผลประโยชน์โดยตรงของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ ข้อที่ หก ครับ โครงสร้างสำคัญของลิเวอร์พูลยังอยู่ The Kop เจนคล็อปหายใจโล่งปอดครับ สำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ มันคือ ข่าวดีที่ทำให้ทุกคน โล่งอกเป็นอย่างมาก อย่างที่ทุกคนได้เห็น คนที่เข้ามาใหม่ อย่างหลุยส์ดิอาสก็ได้เห็นความสามารถแล้ว อย่างดาวินนูนเยสยังไม่ได้เห็นต้องใช้เวลาในการปรับตัว เช่นเดียวกันกับฟาบิโอกาวาโยดาวรุ่งที่ต้องใช้เวลาการปรับตัวอีกสักระยะ ในขณะที่โม salah ไม่ต้องปรับใดๆ ในช่วงวัย ในช่วงฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงพีคและมีโม salah คอยประคับประคองคนเหล่านี้ ผนึกกำลังร่วมกับบรรดากลุ่มแนวรุกที่สดและก็ห้าว อย่างโชต้า อย่างหลุยส์ดิอาส ดาวินนูนเยส ฟาบิโอกาวาโย บวกกับความเก๋ามากประสบการณ์ ความโชกโชน ความเชี่ยวกรากในเวทีนี้ของโม salah แล้วก็ บ๊อบบี้ฟีมิโนมันก็เลยทำให้โครงสร้างสำคัญในแดนหน้าของลิเวอร์พูลยังไม่ได้หายไป แม้ว่าจะขาดมาเน่ไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าแค่นี้มันเพียงพอต่อการไล่ล่าความสำเร็จ แดนกลางก็มีโครงสร้างสำคัญยังคงอยู่ เช่นเดียวกันกับในแนวรับ ดังนั้นนี่น่าจะเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับการต่อสัญญาของโม salah ในครั้งนี้นะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ เพดานพัง แล้วยังไงต่อเมื่อบอร์ดบริหารอยากจะรักษาของดีๆ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆสำหรับทีมลิเวอร์พูลที่พยายามที่จะกดเพดานค่าเหนื่อยให้มันอยู่ตรงนั้นอยู่สัก สองแสนสองหมื่น ไม่เกินนี้ แต่ถึงอย่างไรมันถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามกับผลงานของโม salah ที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับ และถามว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับการที่โม salah ได้มากถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับ ที่บรรยากาศหล่อหลอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาโดยตลอดเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่มีปัญหาแน่ๆ ทุกคนทราบดีว่ามืออาชีพ จะต้องต่อรองในสิ่งที่ดีที่สุด และมันก็สมควรที่จะเป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าคนคนนั้นสร้างผลงานได้อย่างดีและต่อเนื่อง ซึ่งมันก็เหมาะสมกับสิ่งที่โม salah ได้สร้างมาโดยตลอดตลอด ห้า ปี และมันก็ชัดเจนว่าบริหารกลุ่มนี้ต้องการรักษาสิ่งที่ดีที่สุดของสโมสรเอาไว้อยู่กับทีมต่อไป และสุดท้ายนะครับ คือการปรบมือให้กับจูเลียนวอร์ดครับจูเลียนวอร์ดรับไม้ต่อมาจากไมเคิลเอสเวิร์ดแล้วเพียงแค่ระยะอันสั้นเราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจก็คือการเซ็นสัญญาของหลุยส์ดิอาซการเซ็นสัญญากับฟาบิโอกาวาโยการเซ็นสัญญากับดาวินนูนเยสและการไปสอยดาวรุ่งแบ็คขวาวัย สิบแปด ปีคาวินแรมซี่เข้ารังและการขยายสัญญาของเจอร์เกนคล็อปต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบหก และโม salah ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นการไร้เงาไมเคิลเอสเวิร์ดไม่ใช่ปัญหาจูเลียนวอร์ดสามารถทำหน้าที่ของเขาได้ดีเยี่ยมครับนั่นคือ ทั้งหมดสำหรับประเด็นของโม salah ที่ต่อสัญญาเพิ่มไปอีกถึงปี สองพันยี่สิบห้า กินค่าเหนื่อยไป สามแสนห้าหมื่น ปอนด์มีอะไรเพิ่มเติมใส่มาได้เลยครับในช่องคอมเมนต์และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยกด Subscribe กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนในการติดตามช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ